อนาคตของคุณอาจจะทำในนรกแล้วคุณอาจจะไม่ได้ออกจากนรกไปตลอดกาลนะฮะ
ครับผม นี่ก็เป็นคลิปที่สองนะครับสำหรับการทำ เอ่อ ตรงไหนดีวะ ตรงนี้
แล้วแต่ ก็แล้วแต่
นี่ก็เป็นคลิปที่สองครับสำหรับ การที่เราได้มาทำเออคนไทยบินได้ part สองนะครับ เห็นบอกอยากทำก็เลยทำกันแล้ว ไปกันเลย พี่ไปละ
เชิญ สาม กลับมาจะแกล้งให้เข็ดเลย
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ เอาเวดเดอร์
ทำไม
หลุด หลุดเข้ามานรกด้วย
ยินดีด้วย คุณได้มาเป็นเพื่อนผม
กลับ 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 กลับเดี๋ยวนี้
เออ ไปนะครับ ก็เราจะมีซอมบี้พิกกลุ่มหนึ่งนะครับ เราก็จะนอนนะครับ แล้วมันก็จะระเบิดนะครับผมโอ้ my god ระเบิดมันแรงมาก
โอ้ my god มันยาวมาก
เอ้าเฮ้ย หลงทาง
เชิญท่านฮะ ท่านอาจจะกลับมาได้และไปไม่ได้อีกตลอดกาลไม่นานเทินนะฮะ
สาธุ
<laughs> ถ้าเป็นพระเลยไหม
ให้กำลังใจกูมากเลย สร้างประตูกลับแป๊บ
ท่านอาจจะกลับไม่ตรงจุดเกิดของท่านนะฮะ จะโชคดีก็อาจจะกลับตรงจุดเกิดพอดีเป๊ะ แล้วแต่พี่ดวงจะจัดสรรนะฮะ
โอเคครับผม โอ้ยแหลก แหลกค้างด้วยทั้งค้างทั้งแหลก นี่คือ
คนไทยบินได้ ภาคพิสดาร
ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง โอเค เรียบร้อยมาเกิดแล้ว แล้วไงต่อ
One two one two three
เออ ใช้เข็มทิศแป๊บ
เป็นอะไรของมันเนี่ย เหยียบแล้วไม่ระเบิดเว้ยเฮ้ย
หืม
เหยียบแล้วไม่ระเบิด
ไม่เจอแล้ว อุ้ย
อุ้ย
ไม่ได้ช่วยบินอะไรเลยนะ
แป๊บแป๊บ เมื่อกี้นี่ข้อผิดพลาด ครั้ง
มาคนไทยบินได้
ไม่บินสักนิด
คราวนี้เป็น
ไผ่ว่าไปเริ่มซื้อเอาชีวิตรอดเถอะ ประมาณนประมาณนั้นนะ
เดี๋ยวก่อนซิตอนนี้กำลังแคสอยู่เนี่ย
เหรอ คิดก่อนสร้างอะไรดี อ๋อ จำได้ ตอนนี้มีคนกำลังไม่รู้จะเหยินซ้ายหรือเหยินขวากำลังเดินเข้าบ้านมานะฮะ
อู้สูงด้วย ฮะ ไม่ระเบิดสูง ตั้งระเบิดกันแล้วสูง อ้าว
เอาใครเอาระเบิดมาไว้แถวนี้เนี่ย
พ่อน้ำเย็นไปกิน
เอา
ฮะ
ใครเอาระเบิดมาไว้แถวนี้เนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
มันก็ระเบิดขึ้นไง
ทันไหม ครับ
ทำอะไรของท่านเนาะ
ไม่รู้ครับ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ลอง ลองลองลงไปดิ
ไม่อยากจะลงละ ไม่ได้อยากจะลงอะไรเลย
โอ้ย
ลืมบอกว่าไม่ตาย
ไม่เหลือ